อีกตัว
อ่าข้างล่างมีนะพี่ไฮ
อืมอืม
หมดตี้
มีบอทเกิดอีกมีบอทเกิด
ไม่มีมีอีกตี้หนึ่งนะพี่มีอีกตี้หนึ่งนะผมเพิ่งยิงเอเอน็อกไปอยู่ เขาตี้เดียวกันป่ะ
ที่เดียวกันเขามาที่เดียวกันข้างล่างบอท
Zone is collapsing.
The airdrop is coming.
หนีแล้วหนีแล้ว
Engaging the enemy.
แตก
Changing mag. Cover me.
โดนได้ไงวะเฮ้ยหลบมาแล้วนะหลบมาแล้วนะ
นั่นไง
แม่นปะล่ะ
ชุบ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 
แม่นปะล่ะ แม่นนักใช่ไหม แม่นนักใช่ไหม
Changing mag.
พี่ก๊อฟกูไปไหนแล้วเนี่ย
Cover me.
คนมีมีคนยิงมา
ไปไปที่ด็อกก่อนก็ได้ไปไปที่ด็อกไปที่ด็อก
คนยิงพี่มา สามสองศูนย์ ขาวเล่นขาโดด
ไปไปไปอัปเกรดก่อนพี่ขึ้นมา
แล้วเอกก่อนปะ
Enemy down.
เอ้า
The safe zone is collapsing.
คนบอกว่ามีคนนี่ไง ล้มไปสองแล้ว
Enemy eliminated. Changing mag.
แม่งเจ็บยากด้วยอ่ะเจ็บก็ยาก
ล่วง หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตีนี้หมด อัปเกรดพี่
ของเยอะอ่ะแต่เก็บยาก
ไปแล้วไปแล้ว
ถลายอ่ะมันถลาย เหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียวนะ
หน้าอยู่ข้างหน้าประชิดนี่อยู่นี่
Chip terminal is almost ready.
วางวงพยาบาลอ๋อตอกทนายอยู่
แตก โอเว่น
ทนายอยู่สองทนายอยู่ฝั่งนี้
พอเข้าฮอลเลเจนฮอลเลเจนเขาโดดเขาโดดเขาโดดชาร์จ
ฟันดาบไปตัวหนึ่งแล้ว
The revived flight will arrive in one minute.
Enemy down.
ตั้งไอ้บอลตั้งไอ้บอล
มีฮอยกลำมา
เอามาอีก
Enemy vehicle is done for. The air.
Chip terminal is almost ready.
เขา จะชุบกันได้เปล่า
Airdrop has been delivered.
กล่อง airdrop เขาชุบกันแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยยิงได้แค่นัดเดียว กระโดดขึ้นไปแล้ว
อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัวตัวหนึ่ง บนเสาเสาไฟฟ้า นี่เลย
แตกเสาไฟฟ้า
เฮ้ยเงยหน้าไปไปไม่ถึง
Safe zone is collapsing.
แตกสองเสาไฟฟ้า
Enemy eliminated.
เงยหน้าขึ้นขึ้นไม่ได้
ทำอะไรกันครับเยอะแยะเนี่ย เอาของมาให้เพียบเลย
เรียบร้อยหมดตี้ หมดตี้แล้วหมดตี้แล้ว ไอตัวสุดท้ายตายหลังโหลด กำลังไปสมทบกำลังไปสมทบ พี่ก๊อฟเริ่มพี่เริ่มพี่อยู่นอกวงนะ
ตรงนี้อีก
Enemy is near.
เก้ารถ ไหนส่องมา
Enemy at range.
ข้างกำแพงเหรอ
เป็นนินจา
Enemy at range.
ก็มีอยู่ในนี้สองตัว แล้วก็มีอยู่ในนี้สองตัว แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกสอง แตกสอง อยู่ตรงนั้นอะ
Enemy eliminated.
แตกสองต้องไปป่ะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ก๊อฟไปเลยตามก๊อฟก๊อฟไปเลยอยู่ตรงไหนพี่มันใช่ปะ
ตรงโดมตรงควันอะตรงโดมควันอะ อยู่ในโดมนะอยู่ในโดมระวังอยู่ในโดมนะอยู่ในโดมระวัง
โยนหมามาได้ปะ
หมด
อยู่เป็นกลุ่มเลยพี่อยู่เกาะกันเลยอยู่เกาะกันเลยพี่พี่ก๊อฟอยู่นอกวงนะพี่
นอกวงอะก๊อฟก๊อฟมันนอกวงอะเราจะไปทางไหน
ต้องออกขวาพี่ออกขวา
พี่อ่ะพี่เข้าไปได้แต่ผมอ่ะผม
ได้ไง
ออกขวาลงไปด้านล่าง
เป็นไอ้นี่ไง
ไม่ไปบอกไงให้วิ่งดูโอไง ให้วิ่งดูโอให้วิ่งดูโอ มาแล้วข้างหน้า
วิ่งไฟมาแล้ว
ไอซองอยู่สไนซองอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ตอบ
สไนซองอยู่บนเขาซ้ายมือหลบหลังกล้องหลบหลังกล้อง หลังกล้องหลังเขา อยู่ตรงฐานไอ้นี่พี่ฐานกังหัน
เขาอยู่ตรงฐาน
วิ่งวิ่งไปด้วยกันเลยพี่วิ่งไปด้วยกันเลย โอเค ผมก็บอกว่าอยู่อยู่บนเขาข้างหน้าพี่